ครับวันนี้ครับก็รถเร็วหนึ่งสี่หนึ่งนะครับวันนี้ขอต้อนรับคณะหมู่คณะนะครับนักเรียนและครูโรงเรียนบ้านปรือใหญ่นะครับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ก็ร่วมเดินทางกับรถเร็วหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ ในรอบเวลา เก้านาฬิกาแปดนาทีขณะนี้รถกำลังเข้าสู่สถานีแล้วนะครับ จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบห้าท่านนะครับก็จะร่วมเดินทางกับรถเร็วหนึ่งสี่หนึ่งนะครับช่วงท้ายขบวนในวันนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้รถกำลังเข้าโค้งจะเข้าสะพานแล้วนะครับ น้องๆอย่าเดินเป็นบ้านกันนะครับตอนนี้รถกำลังเข้าแล้วนะครับน้องๆอย่าเดินเป็นบ้านกันนะครับตอนนี้รถใกล้เข้าแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้วเนาะเออใช่ไหม
เข้าโค้งสะพานดำแล้วครับนั่นไงไฟขาว
เนาะ
ไฟขาวแล้วไฟขาวแล้ว
โอเค โอ้นี่บรรยากาศนะครับ เด็กๆนะจะขึ้นรถไฟนะครับนะขึ้นจากสถานีรถไฟศรีสะเกษ นะครับ
ไปลงที่วารินสถานีรถไฟอุบลราชธานี
เป็นสถานี ดั้งเดิมของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับนี่ อ่า เป็นครั้งแรกของเด็กๆอ่าเป็นครั้งแรกของเด็กๆนะครับเราจะไลฟ์พร้อมกันนะครับระหว่างเสื้อสีส้มนะครับกับสีแดงนะครับ
ไม่ไล่ๆครับผมบันทึกเทปแล้วผมก็เดี๋ยวตอนเย็นลงคลิปที่ช่องครับ
โอเคช่องอะไรนะช่อง
เมน Mentrain Ch
เป็นเทเซียเนาะ
หรือค้นหาคำว่าสถานีศรีสะเกษก็จะเจอเลยเพราะผมถ่ายเยอะมาก
โอ้เยี่ยม โอ้สุดยอดเลย
เพราะผมเป็นคนประจำที่นี่ครับ
ครับผมชื่ออะไรนะ
น้องเม่นน้องเม่นน้องเม่น
น้องเม่นน้องเม่นเนาะโอเค
ทีมงานสถานีศรีสะเกษแล้วก็ถ่ายเองนี่ก็ตลอด
ครับผม
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ยอดเลยเนาะวันนี้ขบวน
วันนี้ขบวนหนึ่งสี่หนึ่งนำมาโดยห้าสองสองสี่
สี่นะครับ
ห้าสองสองสี่กบหหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งปตสหนึ่งแปดห้าปตทหนึ่งศูนย์หกเจ็ดอ้อหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เฮ้ยเอ้าวันนี้มีบสทพ่วงมาแทนนะนี่ เอ้า มีรถมาพ่วงแทนนะครับบสทแทนบสสตู้หนึ่ง ยังจบพอดีนะก็ยังไม่จบด้วย เฮ้ยวันนี้ของดีครับเอาบสสแยกกันหนึ่งสี่ห้ามาวิ่งเลยอสทมาวิ่งแทนมาเสียบแทน
ขอบคุณเจ้าหน้าที่สถานีนะครับ ที่อำนวยความสะดวก
สวัสดีครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถ
อ่ะเดี๋ยวลบ
โปรดตรวจดูสิ่งของในสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
ขึ้นได้สองตู้นะครับหกกับสิบสองได้เลยนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ สถานีศรีสะเกษของเรานะครับที่อำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆดูแลอย่างเต็มที่เลย
Attention please. Welcome to Sisaket Station. Please check your belongings before leaving the train.
กระจายขึ้นทางนี้ได้นะ ครับน้องๆมาขึ้นทางนี้ได้นะครับด้านซ้ายได้
The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again.
ครับ น้องกระจายมาด้านนี้ได้ ครับ
Thank you.
นี่เด็กๆกำลังขึ้นรถไฟนะครับ
เป็นด้านซ้ายได้นะครับด้านซ้ายก็ขึ้นได้นะครับ น้องครับน้องมาขึ้นทางนี้ได้ครับทางทางซ้ายได้ครับผม เพื่อความรวดเร็วนะครับ น้องครับเพื่อความรวดเร็วน้องมาขึ้นทางนี้ได้ครับทางนี้ครับทางนี้ได้ครับทางนี้ได้ครับ ขึ้นด้านซ้ายได้ครับผม เฉพาะตู้นี้ขึ้นด้านซ้ายได้เลยครับด้านซ้ายครับด้านซ้าย คือการกันแต่เช้านะวันนี้สายๆก็แดดแดดร้อนๆนะครับ ขอให้น้องๆเดินทางถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับวันนี้หนึ่งสี่หนึ่งวันนี้มีของแปลกนะครับวันนี้เอาบสทพ่วงแทนบสสเพราะฉะนั้นวันนี้ปล่อยที่อิสยาวเลย ของดี อยากจะคิดว่าหนึ่งสี่หนึ่งมันเป็นหนึ่งสี่ห้าน่ะที่กลับมาวิ่ง เลี้ยวเหมือนกันเลยฮะ <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> ครบหรือยังครับคุณครูเดี๋ยวจะปล่อยรถออกแล้วนะครับ ครบหรือยังครับเดี๋ยวจะปล่อยรถออกแล้วนะครับ โอเคขอให้น้องๆเดินทางถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับสองตู้ท้ายนะครับ อุบลเตรียมรอรับได้เลยนะครับ อ่าบ๊ายบายให้กล้องหน่อยลูก ยังครับยัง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 สินค้ายังลงไม่เสร็จเลยนะ มีผู้โดยสาร มีผู้โดยสารนะครับ นั่งนู้นจะรออะไรเปล่าเดี๋ยวดูกัน สินค้าลงเพิ่งลงเสร็จโอเคมีผู้โดยสารด้วย โอเคเรียบร้อยออกได้